วันนี้ผมจะมาชวนคุยเรื่องที่ว่า เวลารองพื้นโมเดลเนี่ย เราควรรองพื้นด้วยสีด้านหรือสีมันเงาจะดีกว่ากันครับ สวัสดีครับผมนุ และคุณกำลังอยู่กับ Channel Nu Modeler ครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนถามผมเข้ามานะครับ ว่าเวลารองพื้นด้วยสีกระป๋องเนี่ย ถ้าเราจะทาสีโมเดลด้วยพู่กันแล้วเนี่ย เราควรใช้สีสเปรย์แบบมันเงาหรือแบบด้านนะครับในการรองพื้นมากกว่ากัน เอางี้ก่อนจะลงถึงคำตอบนะครับ ผมขอเล่าให้ฟังก่อนว่า ปกติแล้วเนี่ยสีสเปรย์ที่เราใช้รองพื้นก็จะมีอยู่ สาม ลักษณะนะครับ แบบแรกก็คือสีกระป๋องสำหรับทำโมเดล แต่ไม่ได้เป็นสีชนิดรองพื้น ก็คือเอาสีทำโมเดลนั่นแหละมาพ่นลงบนชิ้นงาน แบบที่สองคือสีรองพื้นสำหรับโมเดลโดยเฉพาะ อันนี้ก็คือคล้ายๆกับสีทำโมเดลนะครับ แต่ว่าออกแบบมาสำหรับการรองพื้น ข้อที่สาม สีสเปรย์ซึ่งไม่ได้ใช้ในงานโมเดล อย่างเช่นเลแลน ในบรรดาสีสามแบบนะครับที่ผมยกตัวอย่างไป โดยมากเวลาเราใช้รองพื้นงานโมเดลที่ต้องการทาในพู่กันแล้วเนี่ย เราจะรองพื้นด้วยสีที่เป็นแบบด้านนะครับ เพื่อให้ความสามารถในการยึดเกาะเนี่ยมันสูงขึ้น ดังนั้นโดยปกติแล้วเราก็จะไม่ค่อยใช้สีสเปรย์แบบมันเงาเท่าไหร่ เพราะบางครั้งเวลาทาเนี่ยบางทีสีก็ไหลนะครับ แล้วก็การยึดเกาะเนี่ยก็จะไม่ดีเท่าแบบด้าน ผมแนะนำว่าถ้าใครมีงบนะ ซื้อสีรองพื้น สีดำหรือสีที่ตัวเองชอบนะครับ ไว้สักกระป๋องหนึ่งกระป๋องหนึ่งก็ประมาณ สามถึงสี่ร้อย บาทได้ อาจจะดูแพงไปสักหน่อยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วมันใช้งานได้ง่ายมากเลย แล้วก็ถ้าเราไม่ได้ใช้งานแบบถึงขั้นเรียกว่าบ่อยมาก เรียกว่าต้องพ่นรองพื้นแบบนี้ทุกครั้งนะครับ บางทีกระป๋องหนึ่งนี้ก็อยู่ได้นานกว่าที่คิดนะ ยิ่งสำหรับคนที่ทำโมเดลจะพวก high grade แล้วเนี่ยที่ตัวขนาดมันไม่ได้ใหญ่นะครับ หรือว่าโมเดลรถขนาดหนึ่งต่อสามสิบสองอะไรแบบนี้ รองพื้นกระป๋องนี้เรียกว่าเอาอยู่เลย ยังไงก็ลองหามาใช้กันดูนะครับ ผมว่าสะดวกดีแหละ แต่เรื่องราคาเนี่ยก็อาจจะสูงหน่อย พวกสีที่เป็นสีทำโมเดล แต่ไม่ได้เป็นสีรองพื้นโดยตรง อย่างพวกสีกระป๋องดำด้านของ tamiya อะไรพวกนี้ก็ใช้ได้ดีนะครับ แต่ถ้าใครไม่ได้ยี่หระเรื่องการเสียเวลาในการทำมากๆอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ใช้รองพื้นด้วยมือไปก่อนก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ยังไงวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ